สวัสดีค่ะมาเก็บเห็ด เรามาเริ่มกันที่ป่าเห็ดนางรมค่ะมากับแม่ขวัญและน้อย น้องน้อยคนงาม น้องน้อยเสื้อสีน้ำเงินน้องน้อยเขาเป็น เขาเรียกอะไรมืออาชีพทำขนมไปแล้วเดี๋ยวนี้ใครอยากกินขนมก็ต้องติดต่อน้องน้อย
เอาอ่อนๆนั่นแหละน้อยโอ้โหสวยอะนั่น
เนี่ยนะเอาแบบเนี้ยนะ
เออนั่นแหละในของแซ่บ
มันก็อ่อนสิ
โอ้
นางรมสวยๆค่ะเดี๋ยวเก็บนางรมเสร็จเราจะไปหาเห็ดผึ้งต่อ เปลี่ยนเป็นกรรไกรตัดละกัน คราวก่อนโดนมีด สับจนนิ้วแสบเลย เพราะว่าเวลาใช้มีดปาดเนี่ยมันจะโดนนิ้วเราไง เห็ดเปียกมากค่ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกแถวเนี้ย Kremlor เห็ดดิน อ่อนๆเลย เพิ่งผุดค่ะอุ้ย เพิ่งผุดเพิ่งผุด วันนี้สวยเลือกได้อ่อนเลือกได้ค่ะ อ่อนทุกดอกอะ ตอนนี้เห็ดมาเต็มป่าเลยค่ะ หลังฝน ลงฝนตกติดกันเกิน1 เดือนแล้วนะเข้าสู่เดือนที่2เห็ดมาเต็มป่าแล้วค่ะวันนี้ทุกเห็ด มีทุกเห็ดเลยจริงๆ มีทุกเห็ด วันนี้เราเน้นดอกอ่อนดอกสวย ไม่มีรอยแมงกัดนะ จะเห็ดอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเก็บในวันนี้ก็ เห็นไหม โอ้อันนี้เห็นไหมยุบนิดนึงไม่โอละ วันนี้เราต้องสวยทุกดอกจริงๆเท่านั้นถึงจะเอาสวยทั้งดอกเท่านั้นถึงจะเอา เยอะมาก เห็ดดิน เห็ดหน้าแหล่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดไข่สารพัด ภาษาสวีเดนเขาจะเรียก Kremlor ครอบครัวใหญ่เลยตรงนี้ นะ ดอกแม่ปล่อยให้อยู่ในป่าเป็นเชื้อค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บดอกแม่ดอกบานไปด้วย เดี๋ยวมันจะ ไม่มีที่เก็บในตะกร้า เห็ดเยอะมากวันนี้ขอบอก เห็ดนางรม เห็ดดิน Kremlor เยอะแยะเลย เยอะแยะ เยอะแยะ เพื่อความรวดเร็ว วันนี้สวยเลือกได้อ่อนเลือกได้ค่ะ ขอบอก ไม่ตูมไม่เอา วันนี้ไม่ตูมไม่เอา Kremlor เต็มป่าเลย เต็มป่าจริงๆค่ะ ไม่ได้โม้ เราก็จะเอาแต่ดอกอ่อนๆสวยๆเท่านั้นวันนี้ อันนี้เพิ่งบานยังได้อยู่ จำเป็นต้องเอาเพราะมันสวย นะ รุ่นเนี้ย รุ่นนี้เอา โอ้ย ทุย ตูมทุกดอกค่ะวันนี้ อันนี้เดี๋ยวเก็บมาก่อน เดี๋ยวตัดขาทีเดียวมันเยอะ มันเยอะค่ะ มันเยอะ เราเก็บเห็ดดิน ดอกแม่อยู่นี่ โอ้ย เอาลูกๆมาก็พอ เห็ดแครอทค่ะตรงนี้ เราจะเลือกเก็บดอกสวยๆนะ อ่อนๆค่ะ วันนี้เน้นดอกอ่อนดอกสวย เก็บดอกที่สวยที่สุดมา เห็ดแครอท Blodriska Blodriska สีคล้ายๆสีแครอท เก็บมาก่อน เดี๋ยวตัดขาทีเดียว อันนี้เหมือนจะกลวง ขากลวงค่ะ เห็ดแครอท สำคัญว่าต้องไม่มีแมงนะ เห็ดแครอทเป็นเห็ดที่แมงชอบ สีเขาเหมือนสีแครอท ดอกนี้ก็ยังดีอยู่นะ ดอกนี้อ่อนๆเลย ขาใหญ่มาก สวยมากเลย นี่ค่ะหน้าตาขาเห็ดแครอท เห็ดดินงามๆค่ะวันนี้ บานแล้วก็มี ตูมๆก็เยอะ สวยเลือกได้ ไม่มีตำหนิ สวยไม่มีที่ติ แฝด แครอท อ่ะ อัปเดตตะกร้า มีเห็ดนางรม เห็ดดิน Kremlor แล้วก็เห็ดแครอท Blodriska นางรม Ostronmussling 3 อย่างค่ะณตอนนี้ วันนี้คลิปนี้เห็ดรวมอ่ะ เห็ดรวม เห็นไหมเห็ดดิน ดอกแม่ แล้วก็ข้างๆก็จะมีดอกลูกตูมๆ เห็นแม่ก็จะเห็นลูกอยู่ข้างๆ เขามักจะมาด้วยกัน อยู่เป็นครอบครัว ผุดออกมาจากดิน เห็นไหม อุ้ย ตรงนี้ก็มี อุ้ย <laughs> ตัดสินใจไม่ถูกเลยจะไปทางไหนก่อน ซ้ายก็มีขวาก็มี ยุงตอมอ่ะ ยุงตอม โอ้ยมันแฝด มันแฝดถึงว่า มันไม่ยอมออกมาไม่ยอมหลุด นี่แฝดสามด้วยซ้ำแล้วเนี่ย นะ ยังไม่หมดนะยังไม่หมดตรงนี้อีกเนี่ยผุดขึ้นมา เต็มเลยมันเพิ่งมามันเพิ่งมา มันเพิ่งมาค่ะ เห็นไหมขึ้นมาเหมือนเห็ด อะไรเห็ดถอบ เห็ดถอบเห็ดเพาะเห็ดอะไรไม่รู้ที่มันผุดมาดอกเล็กๆจากดินอะ ว่าอันนี้เปื้อนดินจัง แต่ก็ต้องเอาอะเพราะว่าเอามันมาละ นี่เห็นไหมเปื้อนดินไม่เป็นไรล้างได้ จิ๋วมาก โอ้ยยุงตอม โอ้ยโอ้ยยุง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  น้ำไหลเชี่ยวมาก ฝนดีค่ะช่วงนี้สวีเดน ตกมาเข้าสู่เดือนที่2แล้วเนี่ย เห็ดแฝด ผึ้งหวาน สองดอกแรกของวันนี้ ผึ้งหวานแฝดค่ะ แฝดพี่แฝดน้อง ยังอ่อนอยู่ได้ทั้งสองดอกนะทำเลย มีรอยเจาะนิดหน่อย ไม่มากไม่มายตัดออกได้ มีรอยดินเปื้อนค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันผุดขึ้นมาจากดินเหนียวค่ะ ฟองน้ำยังไม่เขียวเอาไปทั้งดอกได้ไม่ต้องเลาะฟองน้ำ เรียบร้อยค่ะ ผึ้งหวานสองดอกแรกของวันนี้วันนี้เห็ดรวมค่ะ จะเผลอพูดเห็ดรวมอยู่เรื่อยเลย อัปเดตตะกร้าผึ้งหวานสองดอกนะเห็ดแครอทเห็ดนางรมแล้วก็เห็ดดิน วันนี้เน้นดอกอ่อนค่ะเราไม่เน้นปริมาณนะเราเน้นคุณภาพ ผึ้งหวานแก่แล้ว ขาเป็นโรค ไม่เอาค่ะชมเฉยๆ ผึ้งหวาน ยังอ่อนอยู่ โอ้มีรอยหนอนกัดหนอนเจาะ ตัดออก นี่ ผลงานวันนี้ค่ะ